งาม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 ไปไป งามงามงามหลายงามหลายพี่น้องงามหลาย โอ้ย เมื่อยอีพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย สิฮอตแล้วบัดนี้เนาะ ใกล้ละ โอ้ตกกว่าสิฮอตพี่น้องเอ้ย ของธรรมดา โอ้ เอาเอาจังหน่อยจังหน่อยอีกสิบเมตรขึ้นแล้ว สิฮอตแล้ว เอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง อืม ฮอตแล้วพี่น้องฮอตแล้วฮอตแล้วไป ไปยังเลย
ดมยาดมก่อน
โนนยาดมก็ โย
แล้วขึ้น
ผู้สิลงก็มีผู้สิไปก็มีเนาะพี่น้อง อืม
โบนะหนู
ไปพี่น้องมัน โอ้ย จัดไป อ๋อคนบ่มีซะ ว้าว
อ่าเบิ่งยังจะขายเลยนะ
ว้าวพี่น้อง งาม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 ไปไป
น้ำงาม
งามงามงามหลายงามหลายพี่น้องงามหลาย โอ้ย เมื่อยอีพี่น้องเอ้ย โอ้เย็นแล้วเข้ามานี่ละเย็นแล้วบ่เนี่ย เย็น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  ไอ้บ่ โอ้ยสาวพี่น้อง ไปโอ้ เย็นแห้งเย็นแห้ง ขึ้นมาฮอตเทิงที่ละเย็นนะพี่น้องเนาะ จะลงเนาะ ย่างขึ้นมาละฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ โอ้ย มันคือฮักบ่ล่ะอันนี้ตัวนี้มันสิบ่ฮักบ่นี่ โอ้ยขึ้นมาได้เย็นแล้วก็ลงไปฮ้อนนี่คือเก่านะพี่น้องเนาะ มันกำลังสิเย็น กำลังมาเต็มอยู่นี่พี่น้อง เอา ให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเลย มันงามเลยกี่ลายกับแบบนี้ล่ะ ถ่ายรถไป
อยู่นั่นนี่
เท่เลย
น้ำน้ำ ไปแค่นี้ก็จะได้เดี๋ยว
อ๋อตัวเมียก็
ยังไม่รู้
อันนี้ไปถ่าย
โอ้สงวนกันนะ ไหนก็ขึ้นมา รับหรอก มันเรียนขึ้นมาแล้วมันเด็ด ตั้งเลยเด็ก
เป็นยังไง
โอ้ยมีผมนะ ได้ฮู้แบบสองคนมาไปนะ อันผู้เจ็บนะนะมาฮอตก่อนเฮาอีกก็มันมา
ไปเมื่อ
ก็เจอหากยางงอนนี่ไม่เมื่อค่ะ
เป็นไง
ได้ได้ฮู้
ทำไหนละหูมา
แห้งแห้ง แห้งไวกว่าผู้บาดเจ็บอีกเนาะ
เออ โบเคยมาดิ
โอ้งามงามงามบรรยากาศอ้อมฮอบนะ เอามาได้พี่น้องมาเที่ยวได้ แกงขมวนหน่อยละ เมืองบัวลพา
ไปไปไปถ่ายรูป ไปก่อนถ่าย
เดียว
ก่อน ได้สุดนี้มีมีบ้าง
โยโยโยเอานี่เอาเอาไว้นี่นี่มันจะปิวเลยนี่
เอาเนี้ย
เอานี่มันจะปิวเลยนี่ มันก็เริ่มขึ้นมาหลายแล้วพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวขึ้นมา มาแต่ละเมืองแต่ละเขตนะพี่น้องเนาะเริ่มมาหลาย เราก็มานำกันอยู่ประมาณห้าหกคนนะ รถจักรมา มามุกก็บ่เคยมาเชื่อใจนะพี่น้องเนาะ งามงามงาม ขึ้นมาทางที่แล้วมันเย็นพี่น้องมันเย็น นี่เนาะ สวยสดงดงามทางธรรมชาติธรรมชาติเพิ่นสร้างขึ้นเอง โดยที่บ่มีไผปั้นแต่งนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องไกลจากตัวเมืองแค่ประมาณ ร้อยกว่าโลนะพี่น้องเนาะ นี่ก็บ่มุกก็มาแต่เมืองมหาไซเมืองมหาไซขึ้นมานี่ก็ ใช้น้ำมันรถจักรนะครับกลับไปกลับมาประมาณแปดแปดสิบพันแปดสิบพันก็ประมาณร้อยร้อยกว่าๆพี่น้องบ่ไกลปานใด แล้วก็ค่าเข้างานนี่เข้ามานี่ก็สามพันนะพี่น้องเนาะ ค่าเข้านี่ก็สามพัน บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะนักท่องอันนี้แหละบ่อนท่องเที่ยวเขาจะให้เที่ยวแท้แล้วบางบ่อนเนี่ยเป็นแสนเป็นนั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่นี่ถูกพี่น้องเก้าพันพี่น้อง ก็บ่ นั่นพี่น้อง บ่แพงเนาะพี่น้องธรรมดา ธรรมดาสามัญ เริ่มมาหลายพี่น้อง มันจะ กำลังหลั่งมาก็มีน้องอยู่ลุ่มยังหลายคนพี่น้องเพิ่นยังบ่ขึ้นมา เพิ่นยังบ่มา ฮ้อนเลยพี่น้องฮ้อนแดดได้บัดนี้นะ เอาถ่ายถ่ายถ่ายมันสมใจได้จังลงได้ ไว้มาได้บัดนี้ได้
ฮะ ยัง กินน้ำก่อน
โอ้อย่างน้ำนี่ มาทางกดหามาในทางกดนะดำบ่เลยนี่ ทางกดทางกด กำลังลังมาน้อยแต่กำลังมาเรื่อยๆ ลังลังมาพี่น้อง ถึงมันเมื่อเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ได้นั่งลงเมื่อ โอ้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 
โอ้มึงกับเบอร์ไปมือไปกูแวะมึงกับเจโอ้เรา
เอาพี่น้องไป ลงแล้วบัดนี้ไป ลงลงลง
ใช่ให้มันได้
คนกำลังลั่งขึ้นมาพี่น้องเลย คนกำลังมา ครับพี่น้องลงแล้วบัดนี้ อันนั้นนะ คนก็ขึ้นมาหลาย อ๋อ เอาพี่น้องบางคนกำลังขึ้นมาบางคนกำลังลงไปนะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายไปหลายมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนกำลังมาเนี่ยนักท่องเที่ยว เริ่มหลายคน คนก็เริ่มหลาย โยกเยกโยกเยกแค่นี้ก็ มาหลายพี่น้อง
อากาศเยอะ
วางลงพี่น้องเพราะว่าคนขึ้นมาหลายลงก่อนเปลี่ยนเดี๋ยวขึ้นเปลี่ยนเดี๋ยวลงเนาะพี่น้องเนาะคนหลายโพด
ได้ค่ะ
ใครก็หลายคนขึ้นไปขึ้น มา ไปพี่น้องลงเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องขึ้นมางามดีพี่น้องงามงามงามสมคำ สาคำลือใช่พี่น้องงาม ฮอตเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าจะได้ลงเมื่อค่ำแล้วพี่น้องประมาณสามโมงสองโมงสามโมงเราไปจังไง คนเขาเจ้าขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่นะเจ้าเจ้าสะพานมาอีก
กำลังขึ้นมาเนาะบางคนเขาเจ้าขึ้นมามาลิ้น
ยาสะพาน
<laughs> ยานสภา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขึ้นมาว่าพี่และปัญญา ยานสะพาน
ไปไปไปพี่น้อง ลงเมื่อป่ะนี่พี่น้องเลย โอ้คุมสุดท้ายเบิ่งให้คนขึ้นเขาเจ้า ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ พวกเขาเจ้ากำลังมาก็มีหลายอยู่พี่น้องเลย เขาเจ้ามามาลิ้นนี่แต่เขาเจ้าบ่ขึ้นมาก็มีหลายพี่น้อง มีหลายคน เพราะมันไก่เนาะพี่น้องเนาะเอาย่างขึ้นย่างลงนี่ก็ประมาณสามสิบ สามสิบนาที ประมาณเช้าหรือว่าสิบนาทีบ่ละขึ้นมานี่พี่น้อง สมคำซ้ำเขาซ่าเขาลืออยู่พี่น้องเลยเพราะมันคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางธรรมศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยว ของแขวงคำม่วนเฮามี ยังมีหลายบ่อนอยู่พี่น้องยังมี ถ้ำน้ำร้อนเชียงไฟนี่ นี่พี่น้องไปตัวหน้าเขาละกายถ้ำนี้ไป กายไปอีกเนาะพี่น้องไกลเติบเท่านั้นกันเนาะพี่น้องเนาะ เมืองบัวลพานี่ก็โอ้แหล่งท่องเที่ยวงามพี่น้องเลย
เราไปขายได้บ่อน
หลาย อยู่เมืองท่าแขกนี่ก็หลายพี่น้อง บ่อนท่องเที่ยวของแขวงคำม่วนเฮา เชิญเชิญพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศมาเที่ยวเล่นได้เพราะ ช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนนะพี่น้องเนาะ มันสิมีน้ำตกน้ำไหลมันงามพี่น้อง ไปพี่น้อง
แดก
กำลังมาก็มีหลายอยู่ กำลังลังมา เอา เอาไปจัดไป มาก็มาเมื่อก็เมื่อ เฮ็ดหน้าดำหน้าเด็ก <laughs> ต่อไปจังโมงแล้วนี่จนมืดเลย นี่กำลังขึ้นมาทางนี้กัน เอาเอาเอา เอา ขึ้นมาเจ๊ก
บ่ขึ้นไปเจ้าก็เศร้าเมื่อยเลยเลย ยิ้มใจ
ผู้บ่าวซ้อมเมื่อยเด้ผู้บ่าว ประมาณจักโมงนั่นนี่ เพิ่นก็ยังลั่งขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ถือว่าแรงนี่บ่ได้ปิดง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ยังหลั่งมาเรื่อยๆ
คนลาวเห็นก่อน
เขขมวนเฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็เนาะพอ ไป โอ้ ไปก็เมื่อยดอกพี่น้องมันไกลเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเดียวแต่พุดแต่พือพี่น้องเอ้ยไกลสิฮอดไกลสิฮอดเราอะ แท้ก็ยังไกลเติบนั่นนี่
เอ้ยยังไก่เติบพุ่นน่ะ
ยังไกลเติบไหน อดเอาอดเอาบ่สั้นปานใดละขึ้นไป
บ่ซันแล้วว่ะ
แม่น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 
นี่กับวิทย์เลย แม่นบอก
ขาลงแห้งเดือดพี่น้องคน ถ้าเจ้าขึ้นมามันอันนั้นเนาะ
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วเนี่ย
ยังไกลอยู่ไอ้
บ่ไกลบ่ได้วิทย์โน่ตัวนี้มันบ่สั้นแล้ว วิทย์นั่นนี่ก็วิทย์นั่นเนี่ยมันก็เพียงไปเลย ไปกระทำมันไกลบ่ยังไกลบ่เนาะพี่น้อง มันเดือดแห้งพี่น้องเดือดแห้ง เอ็ดอีแม่น้องนั่งแล้วอีแม่ โอ้ อีแม่นั่งซ้อมเมื่อยเลยแม่
ยายนะ
โอ้ย โอ้
มาจะล้นพักผ่อนบ่ จังหน่อยหอจังหน่อยหอ
จังน้อยจังน้อยวิทย์โน่นนี่ก็เพียงไปเลยล่ะ ขาเขาเจ้าขึ้นเนาะขาลงเขาถ่ายให้ เบิ่งเขาเจ้าขึ้น ไปจัดไป โอ้นักท่องเที่ยวคนมาลิดหลายเลยพี่น้อง ได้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 พี่น้อง นักท่องเที่ยวขึ้นมานี่ บ่ได้น้อย
ได้ยังไง
ข้างล่างไปเต็ก เอาเอาเอา
โอ้ยมากมากไปล้าขึ้นเนี่ยตอนคนลงมามีแต่รอยยิ้ม คนที่ดี
เอ๊ะ โอ้ตัวโอ๊กขึ้นมาทางด้วย โอ้โอ๊กขึ้นมาทางลุ่มบ่
งาม
เอ็ดลุย ลุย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 
มีไก่เนาะ
ยังไกลยังไกล
ไก่ อย่าดอกเรื่องของข้ามสะพาน
แม่นแม่นแม่น
แม่ใส่เมื่อหน้ามีไปจากเมื่อ ทางก็ไม่ยากเลย
<laughs> เอาเอาเอา
สมซ้ำสมคำล้ำลื
เออ
แม่หมอกาม
จุ่มไปของมันพี่น้องเลย เนาะพี่น้องสมคำลำลืออีหลี พอเดี๋ยวมาหลังมา อ๋อ อ๋อ ไปกัน เอาอีกหน่อยฮอตจังหน่อยฮอต
เจ้าย่างลงมามีไผมีเหือเลยวะ
พี่น้องซุ่มเย็นดีพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มเลย โอ้งามสมคำล้ำลือพี่น้องได้มาแล้วบ่เสียใจนะพี่น้องเนาะ พระงามเลย มันก็ซ้ำนี้ละพี่น้องบอลลิ้นบอลเที่ยวเพิ่นเฮ็ดบอลให้อาบน้ำอาบเสียงให้คักนะพี่น้องอยู่แถวนี้ บอลลิ้นน้ำไปน้ำมานั่งกินข้าวกินน้ำอยู่เทิงพี่น้องพี่น้องเฮ็ด นั่งลิ้นไปน้ำแล้วโอ้คัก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 พี่น้อง อ๋อพี่น้อง คลิปนี้บ่มุกก็จะขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เมื่อก่อนลงเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องบ่มุกบ้านนานะพี่น้องเนาะ ม่วนทั้งม่วนทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ยชม ได้มาแล้วก็ งาม งามสมคำล่ำลือที่เพิ่น ลือซ่ากันมานะพี่น้องว่าทำ ตาดเชียงลืองามนะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็มา หลายๆคนนะพี่น้องมาหลายๆหลายแฮง นี่มันเป็นวันวันเสาร์นี่เนาะมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์นี่สิหลายพี่น้องคนมื้ออื่น มีแต่บ่มุกสิลงเมื่อก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะลงเมื่อ มันก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้านักท่องเที่ยวคนใดยังมาลิ้นก็มาได้นะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองบัวละพาแขวงคำม่วน ห่างจากตัวเมืองตะแคงมาประมาณร้อยโลนะพี่น้องเนาะ ไปกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เด้อสบายดี